สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวกับน้องพาวนะคะ เอฟ ซี ทุกคนพี่ป้านาอานะคะ นี่
อ่า เริ่มเลยค่ะ อร่อยไหมคะน้องพาว
อร่อยค่ะ
อ่ะกินสวยๆลูกกินสวยๆค่ะ น้องพาวคนเก่งนะคะ กินให้หมดนะคะ
ค่ะ
อ่า
มากินมากินหมดเลย
จ้าน้องพาวไม่ไม่ใส่หมูไม่ใส่เนื้อไม่ใส่ลูกชิ้นนะคะ
น้องพาวก็เลยอ่ะ
แต่ว่าน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวค่ะอ่าน้องพาวชอบอย่างนี้ค่ะ ยกโป้หน่อยอร่อยยกโป้หน่อยลูกทำสวยๆทำสวยๆออกหน้าอย่างนี้ เออเยี่ยมเยี่ยมค่ะสวยๆอร่อยอร่อย
เมื่อกี้ เมื่อกี้เลอะปาก
จ้าอ้าวเลอะปากก็เช็ดเลยค่ะอืมอ่ากินเลยนะคะอ้ามโอ้คำใหญ่ๆเลยอืมอร่อยมากนะคะอืม
ให้ดูหน้าตาให้
จ้าอ่าดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวน้องพาก็มีหอมมีอะไรด้วยนะคะ ใส่ซอสพริกนิดนึง ใส่มะนาวนิดนึง แต่ไม่ใส่หมูใส่อะไรนะคะจ้าน้ำมันจะนัวในตัวอยู่แล้วเนาะก๋วยเตี๋ยวเวียงจันทร์จ้า
อืม
ฟันหลอก็จะกัดยากหน่อยนะคะ <laughs> ด้านหน้า
ฟันหลุด ฟันหลุด
จ้าจ้าฟันหลุด ไปเที่ยวทะเลมาฟันหลุดเลย
ไม่ใช่ค่ะ หลุดที่โรงเรียน
เหรอคะ
หลุด
อามเป่าด้วยนะลูกมันร้อนนะ เป่าด้วยลูกเอออ้าวอืมโอ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย
ตอนหนูปัง
ใครปรุงรสให้คะก๋วยเตี๋ยว
ยายติ๋ว
อร่อยมากใช่ไหม <laughs> จ้าอ่ะกินลูกกินอืมเป็นข้าวเที่ยงของน้องพาวนะคะอืมข้าวเที่ยงวันเสาร์พอดีเลยค่ะ
อร่อยมากค่ะ อืม <laughs>
อ่ากินเลย
ยกสองโป้เลย
ใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะ
เป็นยายติ๋วซื้อก๋วยเตี๋ยวเวียงจันทร์มานะคะ
ค่ะ
ก็มาแบ่งน้องพาว น้องพาวบอกไม่เอาไม่เอาผัก เพราะว่าฟันเพิ่งหลุดจ้ะ กินแต่เส้นเนื้อลูกชิ้นก็ไม่กินนะคะ
นี่ไง
จ้ะ
ผักผักอยู่นี่ <laughs>
จ้ะกินเลยค่ะอ่าค่อยๆกินลูกอ่ากินให้หมดเลยให้พี่ป้าน้าอาดูกินให้หมดเลยค่ะ อ่าเออเป่าเป่ามันร้อนอออร่อยมากเลย
ไม่ต้องเป่าแล้วค่ะ เริ่มเย็นแล้วค่ะ
จ้ะเลอะปากก็เช็ดนะลูกนะ
ค่ะ
อ้าม แล้วน้องพาวก็จะกินต่อนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็ขอจบคลิปก่อนค่ะ น้องพาว ขอบคุณค่ะพี่ป้าน้าอาก่อนลูก
ขอบคุณค่ะพี่ป้านะอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่
ที่เข้ามาชม
ที่เข้ามาชมน้องเบาอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามช่องน้องเบากับพ่อจ๋าด้วยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่
คลิปหน้าค่ะ